สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู่ขู่สุขได้จ้ะพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศด้วยจ้ะพี่น้องประเทศ ลาวแล้วก็ ต่างประเทศด้วยจ้ะเด้อขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเนาะจ้ะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจเฮาคือว่าแหละ ขอบพระคุณหลายๆจ้าอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะ แล้วก็ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะเด้อจ้ะเด้อช่อง ป.รักแมว channel กับช่อง ป.รักแมวแฟมิลี่เนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ มาแล้วจ้ะ เป็นคลิปแรกของมื้อนะพี่น้องพากันกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้ว หิวหลาย ยามเมื่อคืนบ่ให้เด้บ่ให้ถิ่มไว้คือแต่ก่อนนะพี่น้อง ให้ถิ่มไว้แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยกินซาสูซาซ้ายไปทั่วทิพย์ เขาก็ถิ่มไว้แบบนี้แหละให้เขากินจนเบิดทุกเม็ด นี่จ้ะ ก็ ก็ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้ะมื้อเช้านี่ก็ ไล่ ใกล้ๆผู้ใดก็ผู้ใดก็ไอ้นี่มาได้พี่น้อง ผู้ใดก็ เม่นถามว่าแม่ทำไมคลิปไม่เด้งพะนะ สงสัยเขาถูกปิดกั้นบ่จังใดนี่แหละพี่น้องก็ภาวนาอย่าให้เป็นจังซั่นเด้อจ้ะเฮาก็รัก ระวังดีที่สุดแล้วล่ะ จังใดก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ้ะที่คอยเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี พลังเงียบเนาะ มื้อเช้านี้ เอฟ ซี พลังเงียบหลายก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะจ้ะพี่น้องเด้อ ถึงบ่ได้เม่นมาเฮาก็ดีใจอยู่ดอกว่าเออ จังใดก็ขอขอบพระคุณแหละจ้ะ ขอขอบพระคุณหลายๆนั่นแหละพี่น้อง บางคนเพิ่นเบิ่งก็เพิ่นก็บ่ได้เม่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพอ เอฟ ซี พลังเงียบด้วยจ้ะเด้อ จังใดบ้าน ป.รักแมวก็ยังต้องการอาหารแมวทรายแมวเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ส่งทรายมาให้สองกระสอบเนาะจ้ะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากเนาะพี่น้อง ท่านคอย support เรา มาโดยตลอด น้ำจิตน้ำใจแม่ท่านสูงส่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ กับมือผู้ให้ก็สูงกว่ามือผู้รับเสมอล่ะจ้ะพี่น้อง ก็อย่าอย่าต่ำก็คนอย่าจนก็ไผเด้อจ้ะแม่เด้อขอให้ชีวิตแม่ ร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ที่สำคัญก็คือขอให้สุขภาพแม่ท่านแข็งแรงตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะพี่น้อง ขอบพระคุณนะโอ้ยเนาะ ภูมิใจได้เนาะ ปีนขึ้นปีนออกนะ เจ้านี้ก็ นอนไป <laughs> เอ๊ะ อืม อืม เจ้าสลิด สลิดตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้ว สลิดของแม่ตัวเบิ่มเลยพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ทำมันเลยนะอีกหน่อยก็เงาเงาแล้วนะ อีกหน่อยก็ไม่อีกหน่อยก็เงาเงาแล้วอีกหน่อยก็เงาเงาแล้ว หน้าอกไปโดนอะไรมาฮะ หน้าอกไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะดำปิดปีเลย ไปเล่นล้อรถพ่อใช่ไหม หืม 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 นี่อะไรนี่พุงเหรอ นี่พุงเหรอ นี่พุงเหรอ พุงหมาน้อยเหรอหืม หืม อ่ะพุงหมาน้อยเหรอเนี่ยอืม พุงหมาน้อยอะนะ อันนี้พุงหมาน้อยอะนะนี่อะไรเนี่ยเนี่ย นี่อะไรนะหืมหืม <laughs> นอนเฉยอ่ะนอนเหลือบตาดูอ่ะนอนเหลือบตาดูอืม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  ฮะ อืมมีสีส้มแซมมาด้วยนะมีสีส้มแซมมาด้วยได้ไงเนี่ยหืม ฮะมันเป็นสามสีด้วยเหรอเนี่ยฮะ ฮะ เป็นสามสีด้วยเหรอสีส้มก็แซมมาเนี่ยอืม อืม อืมอืม อืม อืม สีส้มก็แซมมาเนี่ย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 สีส้มแซมมาเนี่ยอืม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 หมันเขี้ยวเนี่ย ถ้าแม่เล่นด้วยเนี่ยเฮ้ย ติ๊ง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 อ่ะติ๊ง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 อืม อืม พี่น้องเอ้ยเออ แมวนี่เขาก็ไอ้นี่เนาะ จำเสียงจำกลิ่นแม่เจ้าของได้ได้พี่น้อง เฮาในย่างมาบ่ทันได้เข้าซอยอยู่ พากันยืนถาลาบทราบแล้วอยู่หน้าประตูนะพี่น้องเอ้ย ครับผม คุยกับแม่ละเอออยากให้แม่เล่นไปไปเข้าไปนอนไป อืมใครจะมีเวลามานั่งเล่นกับหนูทุกวันน่ะฮะอืมไอ้เจ้านี่อ้วนขึ้นทุกวันนะพี่น้องเนี่ย รอดตายมาเอ้ยรอดตุยมาได้นะ ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ อืม รอดตุยมาได้ก็ หลง เบาแต่อีนี่แหละ โดนปิดกั้นก็เพราะคำเบานี่แหละพี่น้องอืม อะไรลูก ฮะ มานอนตักอีกแล้วแม่ให้นอนแป๊บเดียวนะ อืม แม่ให้หนูนอนแป๊บเดียวนะแม่อัดคลิปอยู่โอ้ยดูดูดู โอ้ยดูดูดูหัวมาซุกเอ้ย รักมากเลยลูกไปไปไปนอนตะกร้าหนูโอ้โอ้โอ้ อ่ะ จับ ครับผม อ่ะครับผมครับผม นี่แหละถ้าได้เล่นแล้วก็เคยตัวนี่แหละให้มาหลับมานอนบนตัก ปีนขึ้นมานอนบนตักเจ้ย แต่จังใดก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนแหละจ้ะ ที่ยังฮักและเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ รักและสงสารเด็กๆก็ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย นอนไป นอนยังไงก็นอนไปเถอะ ไม่ต้องมานอนดีนะกับขัดทำมงขมาดอ่ะ อยากนอนยังไงก็นอนไปอยากนอนตักแม่ เออ ไปเลย อืม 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 ไปนอนกับพี่ส้มฉุนนั่น ให้น้องนอนด้วยได้ส้มฉุน อืมอืมฮึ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 ม อืมฮึ ก็แม่บอกให้หนูนอนในตะกร้าจะให้แม่เล่นด้วยตลอดได้ไงล่ะ สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่วันนี้ก็สิลงขอปิดคลิปด้วยจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้อง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจละจ้าขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งด้วยจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel สิไปกินนมเขาอีกละ แล้วก็ถือเขาตี เธอนอนสบายใจเฉิบเลยเนี่ยเอ้ย อย่าตีกันอย่าตีกัน สวัสดีจ้า